อืม
ท่านพงษ์เจ้าคงดูแลท่านพิมพ์เป็นอย่างดีถึงได้มีน้ำมีนวลขนาดนี้
ใช่ <laughs> ธรรมดาท่านชิน
ท่านจะพูดว่าข้าอ้วนก็พูดมาเถอะ
ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เขาไม่อ้วนหรอก เขาก็กินดี
อ๋อ ท่านจะหมายถึงว่าที่ข้าอ้วนเพราะว่าพี่พงษ์เลี้ยงข้าดีใช่ไหม
เอ้ย อืมเขาน่าจะใช่แหละ
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P M น้อง Pim นะคะ ก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้เรา อ่ากลับมาถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ดูนะคะ หลังจากน้อง Pim เนี่ย อ่าไปเดินป่ามาหลายวันมากๆเลยนะคะ น้อง Pim ก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในป่านะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่พรมบอกกับน้อง Pim ว่าอยากจะพาน้อง Pim เนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งนะ แต่น้อง Pim ก็ไม่รู้ว่าคือใครนะ
สวัสดี ข้าชื่อพงษ์ อ๋อเป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กๆสมัยตอนที่อยู่กับท่านปู่
เพื่อนพี่พรมเยอะจัง หนูเคยเจอไหม
น้อง Pim ไม่เคยเจอหรอก
ใช่หรอ
วันนี้แหละข้าจะพาให้น้อง Pim ไปเจอเขาก็อยากเจอแหละ
พี่พรม พี เอฟ ซี เขาบอกว่าใส่ตั้งหุ่นแล้วมันดูไม่ไม่ไม่เท่
ใช่เหรอให้ถอดเหรอ
ใช่เขาบอกให้ถอด เขาบอกว่ามันดูหล่อธรรมชาติกว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้พี่พรมถอดตั้งหูนะ ใช่ เพราะว่าพี่พี เอฟ ซี เขาบอกว่าชอบให้พี่พรมแบบไม่ใส่ตั้งหูมันดูดีกว่าเนี่ยพี่พรมเห็นไหม
อืมโอเค
มันดูธรรมชาติกว่า อ่าไปไกลไหม
ก็ไกลแล้วน้อง Pim
ไป งั้นเราเดิน
เขาน่าจะ เขาคาดนัดเขาไว้เขาน่าจะวันนี้น่าจะเขาน่าจะมา
โอเค งั้น
เราไปกันดีกว่า
เรา เราเนี่ยจะเดินทางไปหาคนที่พี่ พรมบอกนะ ก็คือเป็นเพื่อนในวัยเด็กของพี่พรมนะ
ใช่
น้อง Pim เองก็ยังไม่เคยเจอสักครั้งเลยนะคะ น้อง Pim ก็ไม่รู้ว่าพี่พรมเนี่ย อ่า มีเพื่อนเยอะมากเลยในวัยเด็ก พี่พรมเขาบอกว่าก็เป็นเพื่อนกับ ท่านชายด้วยพี่พรมด้วยนะ
อืมใช่แล้วค่ะ
ใช่ อ่า เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ
เราไปดีกว่าใช่ มันอีกไกล
ไปค่ะ เอาพี่พรม
ฮะ
นี่ ที่ห้วยบ้านเรานี่
ใช่ใช่เขาอยู่ฝั่งนู้นเราต้องไปฝั่งนู้นใช่ฝั่งนู้น
ใช่เหรอ อ๋อ หนู
เขาไม่รู้ว่าเขาวันนี้เขาน่าจะเขา ข้านัดเขาไว้ว่าวันนี้เขาจะมาหาข้า ข้าดูว่าเขาจะ ต้องไปดูเขาว่าเขาจะมาไหม ป่าน้อง Pim ตามข้ามา
หนูก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าเขาอยู่ตรงนี้ แล้ว
ข้าก็เพิ่งจะเจอเพิ่งเจอไม่
พี่พี่พรมมาเจอเขาตอนไหนอะ
ที่น้อง Pim ไปเข้าป่ากับเพื่อนๆน้อง Pim ข้ามาเดิน เล่นแล้วก็ข้าเจอเขา
อ๋อเจอ
ข้าก็ถามเขาว่าข้าถามเขาว่า ข้าถามเขาว่าชื่อชินไหมเขาเขาว่าใช่เขาก็ดีใจมากอดข้า ข้าดีใจเป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กๆใช่ใช่ครับไปถึงนู่นป่ะเราไปกันเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าเขาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ ไปไปไป โอ้โหน้ำใสมากพี่พรม
ใช่น้องพิม
นี่เราให้ดูน้ำเออไม่ได้มาเล่นน้ำที่นี่ตั้งหลายวันคือไปไปเดินป่า คือคิดถึงแบบ บรรยากาศหมู่บ้านตัวเองมาก คือจะไปที่ไหนยังไงก็คิดถึงบ้านนะพี่พรม
ใช่ใช่
แล้วพี่พรมคิดถึงบ้านพี่ไหม
คิดถึงสิข้าก็ ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วนะข้าก็ต้องกลับแหละเดี๋ยวพ่อแม่ข้าก็จะเป็นห่วงนานเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่กี่วันข้าก็ต้องไปกลับบ้านมั่งอ่ะ
แล้วแล้ว พ่อกับแม่พี่จะดุไหมที่พี่มาอยู่ตั้งหลายวัน
ใช่มันอยู่นานแล้วนะข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็ต้องไปกลับบ้าน ไปคุยกับเขาให้ดีๆ
กลับบ้านบ้าง
ไปขอโทษ
แล้วเขาไม่รู้หรอว่าพี่พรมมาเที่ยวหาคนรัก
พ่อแม่ข้า เขารู้แหละ เขาก็เป็นพ่อแม่ข้านะเขาก็น่า น่าจะเป็นห่วงลูก
อืมอืม
ใช่ไหม บ้านเราไปกันดีกว่าน้องพิม
แล้วอยู่ไหนอะ
เราเราเดินทางนู้นน้องพิม
ไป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 
วันนี้ท้องฟ้าฝนจะตกแล้วน้องพิมดูดิมืดมากเลย
ไหน
คือ
เออใช่พี่พรม
ไปรอมือเขาเราต้องไปทางนี้น้องพิม
แปลกนะหนูก็ไม่ไม่รู้ว่าพี่พรมจะมีเพื่อนแถวนี้ด้วย
อืม
เรามาเล่นน้ำกันบ่อยมากเลยนะที่ห้วยเนี่ย
ใช่ใช่ อ่าถ้าไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาไหม เขาน่าจะมานะเขานัดข้าไว้ด้วย
พี่พรมก็วันนี้ก็ บอกเพื่อนเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พรมก็จะกลับไปเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
เที่ยวบ้าน
เออโหต้นไม้นี้น่าจะนานนะน้องพิมโห
ใช่
ต้นหนึ่งร้อยต้นพันกว่าปีแล้วมั้งโหใหญ่มากนะ
พี่พรมยัง ต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
และแถวนี้เย็นมากเลยน้องพิมหน้าแบบบรรยากาศมานอนเล่นนะ
ใช่มันนะ
ใช่เย็นมาก
หน้ามานอนมานอนเล่นนะ
อากาศเย็นมากเลยครับ
อากาศดี
เออ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ วันนี้เขาจะมา
ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรพี่พรม
เราต้อง
แต่ว่าพี่พรมอยากจะบอกลาเขาใช่ไหมล่ะ
เขาก็อยากเจอน้องพิมพ์นะครับบอก
ใช่เหรอ
เขาเขาบอกเขาว่าให้ข้าพาน้องพิมพ์ มาเที่ยวหาเขามั่ง แบบมาความรู้จัก เออ เฮ้ยน้องพิมพ์
หืม
ข้าเจอแล้วนู่น ทางเช่น
ใช่เหรอ
ใช่สิน้องพิมพ์เร็ว เรามานั่งตรงนี้มั้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มานั่งตรงนี้ดีกว่านะน้องพิมพ์ ตอนนี้เย็นมากเลยนะ นี่มันมีอะไรด้วยนะพี่
พี่พรมนะ ไหน
คืออะไรเหรอ
อ๋อเป็นเป็นเหมือน
เป็นห้างเหมือนห้างเหรอ
ใช่เหมือนเบ
โอ้
แล้วใครขึ้นไปผูกข้างบนนู้น
ไปดูดูดู ท่านชิน สบายดีไหม
สบายดี แล้วเจ้าล่ะ
ข้าสบายดี แต่ท่านชินเอาอะไรมาเนี่ย
ข้าเอาของที่บ้านเมืองข้ามาฝากเจ้า
อ๋อไหนคืออะไร
สวัสดีเราชื่อ Pim
นี่เป็นเป็นคนรักของข้าท่านชิน
อ๋อคนนี้หรือที่เจ้าบอก
ใช่สิ
อืมดูอุดมสมบูรณ์ดีนัก
อืม อืมน้อง Pim ดู
อืมพี่เขา
ท่านชินเอากล้วยมาฝากข้ากับน้องพิม
น่ากินมาก
ใช่หอมมากเลยนะ
ข้าเอามาฝากเจ้านี่ละ
อืมอืม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบใจดี
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนั้นก็ได้
แล้วพ่อพ่อแม่เจ้าแล้วสบายดีไหมท่านชิน
พ่อแม่ข้าหรือสบายดี
ใช่ อืม อืม
เดี๋ยวนั่งนั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้
ใช่ใช่ น้อง Pim ตั้งกล้องนั่งคุย
ได้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้มันมืดอ่ะพี่พรม เรามานั่งฝั่งนี้ได้ไหม
ได้ได้
เออ เชิญนั่งเลยค่ะ
ท่านชินมันนั่งครับ อืมวันนี้ท่านชายเขาไม่ว่าง
อืม
ข้าไม่เจอข้าข้าเขานานเลย แต่ท่านชิน สบายดีนะ
สบายดี
อืม และนี่คือ เอามาจากที่บ้านเหรอ
ใช่ข้ามาฝากเจ้าเนี่ยแหละ
ได้ขโมยมาเปล่าเนี่ย
ข้าไม่ได้ขโมย
อืมดีนะ เป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนข้าสมัยเด็กก็ข้าชอบแกล้งอย่างเงี้ยแหละ อืมน้อง Pim กินเปล่า มาสิ
พี่ พี่พรมกินกันก็ได้
พิมพ์มาสิ มาเดี๋ยวข้า
ได้ได้ได้
ลองกินดู
อืม
ท่านคงเจ้าคงดูแลท่านพิมพ์เป็นอย่างดีถึงได้มีน้ำมันนวลขนาดนี้
ใช่ <laughs> ธรรมดาท่านชิน
อืม ท่านจะพูดว่าข้าอ้วนก็พูดมาเถอะ
ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เขาไม่อ้วนหรอกเขาก็กินดี
อ๋อท่านจะหมายถึงว่าที่ข้าอ้วนเพราะว่าพี่ภูมิเลี้ยงข้าดีใช่ไหม
เอ้ย อืมเขาน่าจะใช่แหละอืม
อืม
พิมพ์มาสิ ท่านชินเอาของฝากมาให้เราก็ต้อง
พูดแต่กล้วยน่ากินมาก
กิน อืมหอมมากเลยอืม
อุ๊ยฝักใหญ่มาก
ใช่
ท่านไม่กินเหรอ
ข้ามาจากที่บ้านเมืองข้าเนี่ย
ท่านชินไม่กินเหรอ
โอ้ ฝักสวยสวยอะ แต่ว่าเราเราต้องกลับไปบ่งที่บ้านให้อีกวันสองวันให้มันสุก
ใช่ อ่ะ ข้าป้อน
พี่พรมไม่กินเหรอ
ข้าป้อน ท่านชินไม่กินเหรอเอาดิ
ข้ากินจนอิ่มแล้วตอนอยู่บ้านเมืองข้า
อืม อืมอร่อยมากเลย พี เอฟ ซี อร่อยมากนะฮะครับ
พี่พรมกินเลย
อร่อย อร่อยมากนะ อืม
พอแล้วอิ่มแล้ว
แล้วแล้วแล้ว พ่อแม่พ่อแม่สบายดีไหมคุณชิน
พ่อแม่ข้าหรือ
ใช่
สบายดี
อืม เฮ้อ
แล้วนี่ท่านทานอะไรมายัง
ข้าได้ทานมาแล้ว
งั้นถ้ามีโอกาสนะหนูอยากจะ
จะพาท่านจะพาท่านชินไปเที่ยวบ้านเมืองของน้องพิม
ใช่ ไปเที่ยวบ้านเมืองของหนูได้ไหม
ไปเที่ยวเที่ยวด้วยกัน
ได้แต่ข้าต้องขอท่านปู่ข้าก่อน
ได้สิ
ได้ได้ได้ เดี๋ยว อ้อวันนี้พี่พรมเนี่ยเขาอยากจะมาคุยกับท่านด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่พรมก็จะเดินทางกลับบ้านพี่พรมหลายวันเลยนะ
อืม
อืม
กลัวกลัวว่าเดี๋ยวท่านชินเนี่ยจะมารอ
จะมาไม่เจอไง
ใช่เดี๋ยวบอกไว้ก่อนอาจจะสองสามวัน เดี๋ยวไว้พี่พรมมาก็เดี๋ยวพี่พรมตะโกนเรียกเองนะ
อืมอืม
พี่พรมคุยกับเพื่อน
เดี๋ยว สองสามวันเดี๋ยวข้าต้องกลับบ้านแล้วพ่อแม่ข้าน่าจะเป็นห่วงแหละ
อืม
เดี๋ยวเรา จะมาเจออีกทีก็ เดี๋ยวข้ามาหา อีกทีนะไม่รู้ว่า
ได้ได้
ข้าไม่รู้ว่าข้าจะเจอเองไหมไม่รู้ ตอนที่ข้ามา พ่อแม่ข้าก็ตามหาอย่างเงี้ย ตามหาเองแล้วถามหาเองว่า เจอท่านชินไหมเขาข้าก็บอกว่าเจอ
ท่านชินถ้าไปในเมืองหนูนะเขามีตัดผมด้วยนะหล่อๆแบบพี่พรมเลย
เขา เดี๋ยวข้าพา
พี่สนใจอยากตัดไหม
ข้าจะเก็บผมไว้ก่อน
อืม
เผื่อพี่เปลี่ยนใจนะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าพี่พี
ใช่
เอฟ ซี เนี่ยเขาอาจจะอยากเห็นหน้าหล่อๆของท่านก็ได้
เรา ใช่เหมือนข้า
นี่ถ้าตัดออกมาก็เป็นแบบนี้เลย
อืม
เดี๋ยวหนูพาไปตัดเองพี่ไม่ต้องกังวลเรื่อง
เออ เดี๋ยวข้า
เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเลย
พาเองไปเที่ยว แบบบางเมืองของน้องพิมนะ
ได้ได้
ไปเที่ยวแบบตลาดนัดอย่างเงี้ย
ใช่หนูหนูพาไปเที่ยวมาหมดแล้ว
ได้
ใช่สนุกมาก
แต่ว่ามันแปลกตามากเลยนะ
แตกต่างมากกว่า
อืม
ที่บ้านเราอยู่นะ อืมก็ท้องฟ้ามันครึ้มๆนะคุณนะ
ใช่เหมือนฝนจะตกเลย
ใช่
แล้ว ถ้าถ้าหนูว่างหนูอยากจะ ขอไปกับท่านตาของพี่ได้ไหม
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไว้ ถ้าไว้มีโอกาสเดี๋ยว
เขา พิมพ์เขาต้องไปถามท่านตาท่านปู่ท่านตาใช่
ท่านปู่อ๋อได้ เดี๋ยวถ้าท่านตาพี่อนุญาตนะ
ใช่
เดี๋ยวข้าต้อง
หนูก็อยาก
เดินทางไปหา
หนูก็อยากจะ
ใช่ ข้าก็อยากเจอ
ไปกราบท่าน
พ่อแม่ท่านชิน แล้วก็ท่านตา
เดี๋ยวข้าต้องไปทำท่านปู่ข้าก่อน
อืมได้สิ
ได้
ข้าก็คิดถึงตอนเด็กๆที่สมัยเด็กที่เราชอบเล่นกัน ที่ท่านปู่ ไปสอนวิชา
ใช่
วิชาข้าก็น้อยข้าก็ สู้ท่านชายไม่ได้หรอกท่านชาย วิชาเขาเยอะเยอะข้า
อือฮึ
อืมเย็นมากเลยนะพิม
ใช่ที่นี่อากาศดีมากแล้ว
ใช่
ท่านชินอยู่ไกลจากตรงนี้เยอะไหม
ได้
ไกลมากเลยเหรอ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวข้าจะพาเองจะไปหาพ่อแม่ข้า
ได้ได้
เอ้ย เดี๋ยววันหลังเนี่ยข้ามาท่านชินอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวข้าเอาของมาฝากท่านชิน
อ๋อ อยากอยากอยากลองกินพวกขนมในบ้านเมืองหนูไหม
ได้
อ่าเดี๋ยวหนูเนี่ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ถ้ารอบถ้าพี่ผมกลับมาจากบ้านเมืองเขาเนี่ย เดี๋ยวหนูเนี่ยจะซื้อขนมมาลองให้
ท่านชินกิน
อ่าท่านชินลองชิมนะ
ได้ได้ได้
คืออาหารการกินบ้านพวกหนูเนี่ยก็จะแปลกหน่อย
ใช่และและมันอร่อยมากนะท่านชิน
อืม
แต่แต่รับรองอร่อย
ข้า ข้าก็ชอบนะตอนแรกข้า มาครั้งแรกข้าก็ไม่ชอบหรอก นี่ข้าอยู่นานๆไปข้าก็ชอบ บ้านเมืองของน้องพิม
แล้วท่านท่านชินถือศีลแบบพี่พรมไหมแบบไม่กินเนื้ออะไรเงี้ยหรือว่า
ใช่
ท่านกินได้ตามสบายตามปกติเลย
ได้หรือ
เขาอะ
ใช่
กินได้ตามสบายน้องพิม
อ๋อ
ข้าข้าข้ากับท่านชายอะ
ตอน
กิน กินเนื้อกันไม่ได้
อ๋อตอนนั้นถือศีล
ท่านชิน ใช่ใช่
อืม
ท่านชินเขากินได้เดี๋ยววันหลังข้า
อ่า
พา พาไปบ้านน้องพิมเดี๋ยวข้าทำกับข้าวให้ให้กินนะท่านชิน
ได้ได้
เออใช่พี่ผมทำกับข้าวเป็นแล้วนะ ใช่หนูสอนเองพี่พรมเนี่ยเก่งมากเลย
น้องพิมสอนใช่ ข้าทำข้าวให้กิน
แต่ว่าในบ้านเมืองของพี่พรมผู้ชายไม่ต้องทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าถ้าในบ้านเมืองของหนูเนี่ย
ได้
ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เราสามารถช่วยเหลือกันได้นะเพราะว่าเราเราไม่ได้มองว่าเป็นหน้าที่คนใดคนหนึ่งแต่ว่าเรามองว่าเออเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
อืม
เหมือน
อืม
ดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ แต่บ้านเมืองของพี่ก็คงจะเป็น
อืม
ผู้หญิงก็ทำกับข้าวผู้ชายก็ทำงานใช่ไหม
ใช่
บ้านเมืองของชินใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่
อืมมันก็เหมือน เหมือนบ้านเมืองข้าแหละ ข้าก็เป็นหมอตำแยที่บ้านแหละ บางทีคน หมู่บ้านข้าป่วยเขาข้าคนแก่คนคนแก่เขาก็มาหาข้าข้าก็ต้องรักษาเขาใช่ ตอนนี้ก็ข้าออกมานานแล้วข้าไม่รู้ว่าเขารักษาที่ไหน
อืม
ข้าก็ต้องกลับบ้านบ้างแหละ เออ
งั้นนี่ก็อ่าเรามานานแล้วพี่พรม
ใช่เดินทางมันไกลนะ
เดี๋ยวหนูเนี่ยกับพี่พรมเราขอตัวกลับก่อนนะ
ได้ได้ได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมตัว กลับบ้านกันแล้วก็พี่พรมเนี่ยจะเดินทางเตรียมตัวกลับไป
ใช่เดี๋ยวฝนฟ้าจะตก
ใช่ต้องต้องเตรียมตัวกลับบ้านอีก
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านชินก็ต้องกลับแล้วอยู่นานไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวท่านปู่ข้าว่าเอา
อืม อืมฝนมันก็จะตก
ได้ได้งั้นหนูกับพี่พรมไม่ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่นะ
ได้ได้
เดี๋ยวเราเอาของฝากจากบ้านเมืองหนูมาให้
ได้ครับ
เฮ้ย
ท่านชิน
ขอบ
โอเคงั้นพี่พรมเราเดินทางกลับ
ข้ากลับก่อนละ
ขอบใจเลยขอบใจท่านชินเอาของมาฝากข้าข้าดีใจนะ ที่เองไม่ลืมพวกของกินข้าชอบกินตอนตอนเด็ก
อ่าใช่
ข้าเจอกันใหม่นะท่านชิน ไปพิม
ไปอ่า ลาก่อนนะคะไป ก็ ไปพี่พรมเราเดินทางกลับกันดีกว่า
อืม
พี่พรม ดูดู เพื่อนของพี่พรมแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่เขาไม่เหมือนกันหรอก
แต่แต่ท่านชัยเนี่ยเขาจะดูเป็นคนแบบพูดเยอะดุดุ
ใช่ กินเยอะ
ส่วนเออ
ท่านชินเหมือนข้า
ท่านชินใช่
พูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่ง
จะเหมือนพี่พรมแต่ก็พูดน้อยกับพี่พรมอีกนะ
ใช่ใช่
พี่พรมนี่ ดูเป็นคนพูดน้อยแล้วนะแต่ว่าหนูเจอท่านชินเนี่ยเขายังพูดน้อยกับพี่พรมอีกนะ
อืมเขาพูดไม่ค่อยเก่งหรอกน้องชิน เขาเขาพูดแบบนี้ ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
พูดน้อยเงียบๆใช่ใช่
เขาเป็นคนเงียบๆแบบนี้เลยใช่ไหม งั้นอ่า เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราเอาของจากบ้านเมืองหนูมาฝากเขาแล้วกันนะ
ได้สิ
งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพี่ๆก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ
แชร์ และห้ามข้าม
โฆษณานะคะ
โฆษณาของน้องพิมพ์ครับ
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
สวัสดี ไป